สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนร่วมทางนะคะ เพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยค่ะ สำหรับวันนี้กาตี้อยากจะแชร์เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของคำพูด ของลมปากที่เราได้เปล่งออกมาในแต่ละวัน ในแต่ละครั้งที่เราพูดคุยไม่ว่าเราจะพูดกับคนในครอบครัว หรือพูดกับเพื่อนร่วมงาน หรือพูดกับคนรัก และทุกๆคนที่ได้พูดคุยด้วย มันมีความหมายอย่างมากเลยนะคะ คำพูดนั้นแสดงออกถึงการตัดสินได้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังอีกด้วยค่ะ ทำไมกาตี้ถึงต้องได้บอกว่าเป็นการตัดสิน เพราะว่าไม่ว่าเราจะพูดโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามคำบางคำก็อาจจะไปกระตุ้นอารมณ์ หรือความรู้สึกของคนที่ได้ยิน ของคนที่ได้ฟังเรา มันอาจจะเป็นทั้งผลดี และคำบางคำที่พูดออกไป มันสื่อให้รู้ได้ว่าคนพูดเป็นคนยังไง มีทัศนคติยังไง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดอะไรกับใคร หรือที่ไหน ให้มีสติคิดดีๆก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะกล่าววาจานั้นออกไปนะคะ และคุณควรจะฝึกตัวเองให้เป็นคนที่พูดจาไพเราะ กล่าวคำอวยพร และพูดไปในทางที่ให้กำลังใจให้มากๆนะคะ เพราะคำพูดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ฟังไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยค่ะถ้าคุณมีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆหรือครอบครัว แล้ววันนั้นได้พูดคุยถึงเรื่องการเรียนของลูก แล้วคุณบอกคนอื่นว่าลูกของคุณเรียนไม่เก่งต่อหน้าคนอื่นๆ ลูกของคุณเองก็จะเรียนไม่เก่งตามที่คุณพูดค่ะ แม้ว่าก่อนหน้านี้ลูกคุณจะเรียนเก่งก็ตาม ใช่ค่ะ มันเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตัวแต่คุณควรจะให้กำลังใจ ให้เกียรติลูกคุณด้วย คุณอาจจะบอกว่า ลูกคุณเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน เป็นเด็กที่เรียนดี ถึงจะเรียนไม่เก่งก็ตาม แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณเคยพูดกับน้องของคุณว่า น้องเรียนวิชานี้ไม่ได้หรอก เพราะมันยากเกินไปสำหรับน้อง เมื่อน้องของคุณได้ยินแบบนั้น สมองของเขาก็จะสั่งการออกมาว่า เขาเรียนวิชานั้นไม่ได้ เพราะมันยาก เขาจะคิดว่ามันยาก ทั้งที่เขายังไม่ได้เริ่มเรียนด้วยซ้ำ ทั้งที่น้องของคุณอาจจะเรียนวิชานี้ได้ดีมาก นี่ไงล่ะคะ คือการตัดสินชีวิตของคนที่ได้ฟัง การที่เราพูดว่าเธอทำไม่ได้หรอก มันยากสำหรับเธอ เธอมันไม่เอาไหน คำพูดลบๆเหล่านี้ ไม่ควรที่จะพูดออกมาเลยนะคะ หากคุณอยากให้ลูกของคุณประสบความสำเร็จในชีวิต คุณควรจะอวยพรให้เขาทุกครั้งที่ได้พูดคุยกัน เมื่อคุณอวยพร ชีวิตของลูกคุณก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนสังเกตได้ ถ้าไม่เชื่อ เพื่อนๆลองดูนะคะ เพราะคำพูดและวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์มาก คุณจะพูดอย่างไร ผลลัพธ์มันก็จะเป็นแบบนั้น เหมือนกฎแรงดึงดูด เหมือนบูมเมอแรง ที่เราขว้างออกไปยังไง มันก็จะวนกลับมาหาเราอยู่แบบนั้น ถ้าเราสาปหรือแช่งใคร มันก็จะกลับมาหาเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพราะมันเป็นพลังงานลบ และคนที่พูด ก็คือคำพูดของเราจะเป็นแรงสั่นสะเทือน มันคือพลังงาน พูดอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแน่นอนค่ะ ดังนั้นทุกๆเช้าของเรา เราควรเริ่มต้นมันด้วยอารมณ์ที่สุขใจ มันจะส่งผลให้วันนั้นทั้งวันของคุณเป็นวันที่สดใส เป็นวันที่มีความสุข เมื่อคุณออกจากห้องไปเจอคนในครอบครัว คุณก็ควรที่จะกล่าวทักทาย ด้วยถ้อยคำที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กัน หรืออาจจะพูดประโยคพื้นฐาน คือคำว่า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ถ้าหากคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่กำลังเครียด คุณก็ควรจะให้กำลังใจเขา ด้วยการบอกว่า เธอทำได้อยู่แล้ว เพราะเธอเก่ง มันต้องเรียบร้อย มันต้องออกมาดี ทุกอย่างมันจะต้องเสร็จทันเวลา เชื่อฉัน เพียงแค่นี้เพื่อนร่วมงานของคุณก็จะมีกำลังใจขึ้นมาแล้วค่ะ ปีนี้พลังงานของโลกเราสูงมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะลองสังเกตดูได้นะคะ ถ้าเราพูดคุยถึงใครหรือเพื่อนคนไหนในขณะที่กินข้าว อยู่ๆเพื่อนคนนั้นก็จะโทรมาหาคุณ หรือว่าถ้าหากว่าคุณกำลังพูดคุยถึงเรื่องอะไรกับเพื่อนอยู่ หรือนึกคิดอะไรอยู่ คุณก็จะเจอสิ่งนั้นและได้พบกับสิ่งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วปีนี้ หรือทุกๆวันของเพื่อนๆ ควรที่จะฝึกที่จะคิดแต่เรื่องดีๆ คิดดี พูดดี และก็ทำดีในทุกๆวันนะคะ แล้วชีวิตของเพื่อนๆก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับคลิปนี้กาตี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หากเพื่อนๆอยากร่วมทำบุญให้คนยากไร้ ก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เพราะรายได้ส่วนหนึ่งกาตี้จะนำไปบริจาคให้ผู้ป่วยที่ยากไร้ค่ะ และเพื่อนๆสามารถสมัครสมาชิกช่องของกาตี้ได้แล้วนะคะ มารับพลังงานบวกกันได้เลยค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็กดปุ่มขอบคุณให้กาตี้ด้วยนะคะ หรือจะกดไลค์กดแชร์หรือจะคอมเมนต์ก็ได้เลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอส่งความรักไปให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ ขอให้มีทุกๆวันเป็นวันที่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ